เกม MOBA เนี่ยเป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ และแน่นอนครับว่าถ้าพูดถึงเกม MOBA เนี่ยผมก็นึกถึงเกมหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า LOL หรือ League of Legends และใครมันจะไปเชื่อเลยครับว่า LOL ในวันนั้นนะครับจะกลายมาเป็นซีรีส์แอนิเมชันที่ฉายลง Netflix ครับ คุณลองคิดภาพดูนะครับ เกม MOBA ที่มีปล่อยคลิปมีฮีโร่5 vs 5 เดินกันไปดันป้อมกันไปจนแตก มันจะกลายมาเป็นแอนิเมชันได้ยังไง ใช่ครับ มันทำได้จริงๆ และมันก็ทำไปแล้วด้วย Arcane ครับผมเป็นซีรีส์แอนิเมชันที่อิงจากตัวละครในเกม League of Legends หรือ LOL ตอนแรกที่มีการประกาศสร้างแฟนๆ ส่วนใหญ่ที่เล่นเกม LOL เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับ เพราะว่าเกม LOL เนี่ยตัวละครแต่ละตัวมันมีเรื่องมีราวมี story ของมันแบบเล่าย่อๆอยู่แล้วอยู่ในเกม เพียงแต่ว่าไม่เคยถูกหยิบมาทำเป็นแอนิเมชันเล่าเรื่องแบบจริง ๆ จังๆ สักครั้งนะครับ และตัวละครในเกม LOL เนี่ยโหมันมีเยอะมากนะ ถ้าจะหยิบทุกตัวมาเล่าเป็นตัวเอกในการเดินเรื่องเนี่ยมันเป็นไปได้ยากครับ ในซีรีส์ Arcane เนี่ยก็เลยใช้ตัวละครที่มีชื่อว่าจิงส์ซึ่งจิงเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมมากในเกม LOL นะ เรียกว่าอันดับต้นๆเลยทีเดียว นี่เป็นซีรีส์แอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมชมเลยว่างานภาพพวกแสงสีหรือองค์ประกอบศิลป์เนี่ยทำออกมาสวยมากๆนะครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะสวยเทียบเท่าระดับของภาพยนตร์บางเรื่องเลย แล้วเนื้อเรื่องในซีรีส์มันก็น่าติดตามนะ มันมีประเด็นการเมืองมีซีนดราม่ามี part เศร้า คือมันไม่ใช่การ์ตูนแบบว่ามาสู้สู้ๆกันจบ และผมคิดว่าแอนิเมชันเรื่องนี้มันไม่ได้ทำเพื่อเอาใจคอเกมอย่างเดียว คนที่ไม่เคยเล่นเกมก็สามารถที่จะสนุกกับมันได้ เพราะส่วนตัวผมนะ ผมก็ไม่ได้เล่น LOL อะไรขนาดนั้น คือเคยเล่นผ่านๆแต่ไม่ได้ติดจริงจังอะไรขนาดนั้น รวมถึงตัวละครหลายๆอย่างในเกมเนี่ย ผมก็ไม่ได้รู้ที่ไปที่มาของเขาแบบเจาะลึกมากนัก ส่วนคนที่ไม่เคยเล่นเกมมาก่อนเนี่ย ก็สามารถที่จะเพลิดเพลินกับการเดินเรื่องผ่านตัวละครได้ เอ้ยแต่ผมชอบภาษาญี่ปุ่นมาก <laughs> เพราะผมรู้สึกว่าเปิด sound ญี่ปุ่นฟังแล้วมันโคตรได้อารมณ์เลย ผมแนะนำเลยนะครับว่าใครที่สมัคร Netflix ควรจะดูเรื่องนี้ครับ ยิ่งใครที่เป็นสายแอนิเมชันห้ามพลาดเลยครับ ผมรอซีซั่น2 ไม่ไหวแล้วครับแม่จะว่าไปเกม LOL เนี่ยเขาสุดจริงๆนะ ได้มีแอนิเมชันของตัวเองฉายบน Netflix และตัวเกมเนี่ยก็ถูก collab กับเกมอื่นหลายต่อหลายเกมเลยทีเดียวครับ ล่าสุดก็ collab กับ PUBG Mobile ครับหนึ่งในเกม Battle Royale ที่ได้รับความนิยมสูงมากอันดับต้นๆบนมือถือ วันนี้ตัวละครจากซีรีส์ Arcane ครับได้เยือนเกม PUBG Mobile อย่างเป็นทางการแล้วครับผม โดดร่มตีป้อมกินไก่ ซึ่งวิธีที่เราจะเล่นตัวละครจาก Arcane ได้นะครับ เราต้องทำการอัปเดตเกมก่อนนะครับ และเข้าเล่นนะครับ ไอ้แสงสีฟ้านี่แหละครับ มันจะพาคุณขึ้นไปยังเกาะ Mirror Island หลังจากขึ้นไปได้แล้วตัวละครของเราก็จะถูกเปลี่ยนเป็นตัวละครในเรื่อง Arcane นะครับ ประกอบไปด้วยจิงส์นะครับผมไวโอเลตนะครับเจสแล้วก็เคทลิน skill ที่ถูกใช้ทั้งหมดนะครับจะเป็น skill ตัวละครที่ถูกเปลี่ยนไปเพื่อใช้ในการต่อสู้ หากว่าเราตายนะครับ เราจะถูกดึงกลับมาในแผนที่แบบปกติ และถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ตัวละครรวมไปถึงหมวก Arcane แบบถาวรนะครับ เขาก็มีภารกิจ Quest Island Discovery ให้คุณทำครับ ณ ตอนนี้นะครับ ระหว่างที่คุณดูคลิปอยู่เนี่ย คุณสามารถทำได้เลยนะครับ เขาจะหมดเขตกิจกรรมในวันที่ 1 มกราคมปีหน้าครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ skin เลยนะครับ สามารถใช้ UC ครับเพื่อปลดล็อก skin ถาวรได้ทันที ดูซีรีส์ Arcane ใน Netflix ว่ามันแล้วใช่ไหมครับ ไปเล่น PUBG Mobile ต่อเนี่ยมันไม่แพ้กันครับ